ເຕົາຖ່ານທີ່ພໍ່ວົງຊິທຳການເຜົາຢູ່ຈຸດນີ້ເນາະ. ແຕ່ວ່າກ່ອນທີ່ຈະຖົມມັນກໍຕ້ອງ ພໍ່ວົງຊິໄດ້ຈັດແຈງໃຫ້ມັນແຈບໆຕື່ມສາກ່ອນ ເພາະວ່າມັນຍັງມີຊ່ອງໂຫວ່ຊ່ອງວ່າງຢູ່. ຈັດໃຫ້ມັນທີ່ ໃຫ້ມັນແຈບເທົ່າທີ່ເນາະ ແລ້ວກະໃຫ້ມັນສວດໆຂຶ້ນທາງເທິງນີ້ຈັກໜ່ອຍ. ບັດເວລາມັນໄໝ້ແລ້ວມັນກະຍຸບລົງ ພໍດີພຽງກັບໜ້າດິນ ຫຼືວ່າພຽງກັບສົ້ນເບື້ອງນັ້ນເບື້ອງນີ້. ເອົາ ຕອນນີ້ກະເອົາສັງກະສີປົກຂ້າງເທິງເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ແລ້ວກະຊິເອົາດິນຖົມບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖົມ ຖົມ ຖົມຂຶ້ນໃຫ້ມັນເຕັມ ຖົມກັນເດີ. ເອົາ ເລີ່ມຖົມບັດນີ້ພີ່ນ້ອງ ຖົມ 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 ຖົມແຕ່ລຸ່ມຂຶ້ນເທິງ. ສັງກະສີນີ້ກັນເພື່ອບໍ່ໃຫ້ອັນດິນລົງ ຍຸບລົງໄປໃສ່ຖ່ານ. ຖ້າບໍ່ມີແນວກັນນະ ດິນຈະລົງພີ່ນ້ອງ ເວລາຖ່ານຍຸບ.
แต่ว่ากันยังบ่ทันแล้ว สิเอาใส่ให้มัน หนาๆแล้วจึงค่อย จูด ตอนนี้ก็กำลัง ติดเตาพี่น้องติดเตา เตานี่ก็เครื่องอบเครื่อง <laughs> เฮ็ดเตาผีเนาะ เพราะว่าเครื่องอบก็คือการขุดลง ประมาณ 20-30 เซนแล้วจึงค่อยเอาฟืนกอง ใส่แล้วก็ เฮ็ดสูงๆแล้วก็ดินถม เด้อันนี้ก็คือปล่องอากาศของมัน เจาะไว้ 4-5 ปล่อง ฟืนที่พะวงเกียมไว้ ก็หลายเติบพี่น้อง คิดว่าสิได้หลายเตา หลายเตา <laughs> ได้หลายเตาเติบลองเบิ่งซะก่อนเตานี้ให้มันผ่านเตานี้ซะก่อน
หนึ่งก็บ่ไหม้
<laughs> เด้มันก็คือว่า ไหม้อยู่ ไหม้อยู่แต่ไหม้บ่แห้ง ยังกำลังติด จุดไปเรื่อยๆ ไม้ตัวนี้ถ้าว่ามันติด ตุ่มไม้นี้ก็แย่เข้าแย่เข้าได้ ไม้เสือก
เอาให้ดัง เอาให้ดังนี่นอกอีกกองหนึ่ง
ดังนอกอีกกองหนึ่ง
เพื่อแค่นี้ เอาให้ดังนี่นอกอีกกองหนึ่ง เพื่อแค่ มือเข้ามือเข้า
ทางป่าแห่งมือเข้ามือเข้า น้องตู่สิหกก่อนพ่อแล้วบาดนี้ ปลามืดเข้ามืดเข้าว่าซั่น
มืดเข้า มืดปน
มืดป่นใดว่าซั่น
ไม้ตัวบ่เปียก
ไม่เปียก ก็มันสิไม่ยากนะ
ไม้ตัวบ่เปียก
ໄມ້ປຽກ ຝົນຕົກຄູ່ມື້ ຄູ່ມື້ คู่มื้อ กำลังลุก กำลังลุก แต่ว่าเปลวไฟยังบ่ทันได้เข้าไปทางใน หากะไหม้อยู่ข้างนอก ถ้าปากเตามันฮ้อนแล้วก็มันจะดูดอากาศเข้าไปข้างในเนาะ นี่ สำหรับอันนี้ก็ <laughs> ใส่ท่อระบายหลายท่อ สี่ห้าหกท่อพุ้นละ เพื่อให้อากาศเข้าไปข้างใน ตอนนี้กำลังเริ่มติดพี่น้อง ควันอูดควันเอ้าอยู่ ก็เลยได้จูดสองส้นพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามื้อนี้หั่นมันบ่มีลม จูดด้านข้างหนึ่งบ่ได้ จูดข้างหนึ่งบ่ลุก บัดนี้เฮาเปิดสองข้าง จูดสองข้างบัดนี้ ก็เลยเฮ็ดให้มันลุก ลุก กะยังบ่ทันได้เทื่อ กะประมาณหมดมื้อมื้อนี้มื้ออื่นพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย จึงสิได้อัด ถ้าว่ามันหากลุก ลุกเสมอกันสองข้างแบบซี้ก็ถือว่าโอเค แต่ว่าจักหน่อยก็สิได้อัดข้างหนึ่ง เพื่อว่าหลังจากมันได้ความฮ้อนทางข้างในได้ที่แล้ว เฮาก็สิอัดได้ข้างหนึ่ง แล้วปล่อยแต่ป่องน้อยมัน บัดนั้นมันก็สิค่อยดูดอากาศ ดูดอันเปลวไฟเข้าไปทางใน คันเฮาจูดสองข้างแบบซี้มันกะยู้กันพี่น้องเอ้ย ยู้กันระหว่างเบื้องนั้นกับเบื้องนี้ คันลมไปทางพุ้นกับทางพี้ลุก คันลมมาทางพี้มันกะถือว่าทางนั้นลุกแบบซี้ มันสิเป็นอันนี้ จั่งใดก็อย่า เฮากะเอาความฮ้อนเข้าไปให้หลายๆ ซะก่อน แต่ก็บ่แน่ใจว่ามันสิได้ผลส่ำใดพี่น้อง มาสังเกตเบิ่งเตามันเปียกแฮงเนาะ เมื่อก่อนก็น้ำฝนเข้าข้างใน และเวลาดังมันก็อูดเอ้าแบบซี้